อะไรมันถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้ย
แจ๊บ ฟังนั่นแม่นประเทศลาวบ่
เคยจีบกัน
แม่นแม่นประเทศลาวประเทศลาว
ประเทศลาวบ่
แม่น
ฝั่งนั้นน่ะเป็นลาว แต่ฝั่งใกล้ๆเราเนี่ยเป็นเธอ
คือว่าซึ่งหันเนาะ
ฝั่งนั้นน่ะ เป็นลาว ฝั่งนี้น่ะ เป็นเป็นอะไรนะเมื่อกี้พูด
อันนั้นเป็นเธอ
เป็นเป็นเธอ
อันนี้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟังนั้น
เอ้าฝั่งนั้นเป็นลาว ฝั่งนี้เป็นเพื่อน
เฮ้ย
เอามาแม่หกร้อยนะ ทอนเงินมา
ฝากไว้ก่อน
ฝากอะไรเงินผม
ก็คุณฝากผมไว้ก่อน
ผมจ่ายใบพันไปเมื่อกี้นะแล้วผมไม่ได้เงินทอน
เดี๋ยวครูตอบเป็นพยาน
อ่าคุณพยาน
อ๋อ
ครูตอบเป็นพยาน
อ๋อ
เราใช้ด้วยกันไหม
ปายปายฝากไว้สองพัน
อ่าสองพัน
เอาเอาคืนดีกว่าไหม เดี๋ยว
ปายมีพวกแล้วนะตอนเนี้ย
เราใช้เหมือนเราใช้ด้วยกันเหมือนเดิมแหละเอาไว้กับผมก่อน
คืนสามพัน
ก็ได้ปกติก็ได้อยู่แล้ว
ก็ได้อยู่แล้วผมคืนคุณอยู่แล้ว คุณเอาเท่าไหร่ผมให้มากกว่าสามพัน
เอาได้ จำไว้นะครับทุกคนนี่คือพยานหลักฐาน เฮ้ยจ่อ
ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
นุกมึงรู้จักอ่ะเขาว่าเขาว่าเพื่อนมีมีพี่พี่เขาบอกว่าไปกับนุกนี่เหมือนเหมือนเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนคืออะไรวะ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนคืออะไร เพื่อนคือเฟืองเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือพี่ๆเขาบอกมาใช่ป่ะ
เออ
อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร
แปลว่าอะไร
อยากรู้ว่าว่าว่าความหมายมันคืออะไร เอามือเอามือมานี่
ไม่รู้ ทำไม
มือมานี่
อ่ะ
นี่คือความหมายกำกำกำไม่แน่นนี่คือความหมาย ที่กูอยู่กับมึงทุกวันนี่แหละ
คืออะไร
ที่เราทำด้วยกันทุกวันนี่แหละ
เพื่อน
นี่คือเพื่อนใช่
เพื่อน
เพื่อนมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเพื่อนและแฟน มันได้ทั้งสองแบบ
อ๋อ เพื่อน
แล้วก็มากกว่าทั้งสองแบบ
อ๋อ
ใช่คำว่าเพื่อนนะ
เลยเรียกว่าเพื่อน
ใช่
เออแปลกดี อ้อย
กูจูบมือกูจูบมือเพื่อนไม่ได้ยังไงมา
ไม่ได้ เพื่อนก็คือเพื่อน
ไปนี่ดิ มึงถามกูว่าอะไรนะเมื่อกี้
อะไร
ได้เอาอะไรมาไหมอะไรนะ
เอาเอาเกงในมากี่ตัว
เอามาสองตัว ทำไม ไม่ได้เอามาบ่
ลืม
จะเล่นน้ำเหรอ
ใช่วันนี้ต้องโดดน้ำแล้วไง
เออแล้วไงไงต่อ
มีมี มีพอที่ยืมไหม
มีสองอันอันตัวนึงกูใส่ยืมกูไหมล่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวตัวนั้นใส่ยัง
ใส่แล้ว
ไม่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 
เอายังไม่ใส่ยืมไหม
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เลย
เออยังไม่ใส่ยังมีมีมีป้ายอยู่ใช่
ยังไม่ใส่เลยแกะกล่อง
ไม่มันมีป้ายห้อยอยู่มันยังไม่ใส่
อ่าได้ตอนนั้นยืมได้
โอเคไม่ไปเอาอยู่ข้างบนไป
เออเออเออ
จริงๆแล้วผมใส่แล้วครับแต่ผมยังไม่แกะป้ายทุกคน